สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชม การประกอบขึ้นเครื่องของระบบกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับเป็นรุ่นกำลังผลิตน้ำ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อวันนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ ทีมช่างหจก.ไทยวอเตอร์สโตร์ได้ประกอบ ขึ้นเครื่องเองนะครับ อันนี้เป็นชุดสำเร็จรูปนะครับจะมีถังกรองไฟเบอร์กลาสนะครับสามถังอยู่ด้านหลังเครื่อง ก็โครงเครื่องก็จะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับ มีปั๊มน้ำดิบหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ปั๊มอัด อาร์ โอ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบตู้ควบคุม ของเครื่องนะครับเป็นระบบ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ระบบรีเลย์นะครับ อันนี้เครื่องตัวที่สองนะครับ ก็ลูกค้า มี ออเดอร์สั่งซื้อนะครับส่วนใหญ่เป็น โรงงานผลิตน้ำดื่มนะครับ อ่าอันนี้ขึ้นลายท่อน้ำก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาเดิน ลายไฟต่อนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นระบบออโต้นะครับ ถังกรองจะเป็นระบบ auto backwash นะครับแล้วก็ ส่วนตัว อาร์ โอ นะครับก็จะเป็นระบบ auto flushing นะครับมี low pressure ระบบ ตัดแรงดันต่ำนะครับแล้วก็มี High Pressure ระบบตัดแรงดันสูงนะครับ อันนี้เป็นงานของไทยนะครับ บริษัทคนไทยนะครับ ประกอบเองนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นนะครับก็คัดมาอย่างดีเป็นเกรดคุณภาพนะครับ ใช้ระบบท่อเป็นระบบท่อ ยู พี วี ซี นะครับ ท่อน้ำเป็นระบบ ยู พี วี ซี ทนแรงดันสูงสุดได้หกร้อย พี เอส ไอ นะครับหกร้อยปอนด์นะครับ ตัวกระบอก อาร์ โอ เป็นกระบอกสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับความยาว สี่สิบ นิ้วนะครับ โครงสร้างก็ที่ผมบอกไปนะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่ซึ่ง ของที่อื่นจะเป็นสแตนเลส เกรดสองศูนย์หนึ่งนะครับก็จะเป็นสนิมนะครับแต่ของเราก็ เป็นเกรดดีที่สุดนะคือสามศูนย์สี่นะครับ ส่วนถังไฟเบอร์กลาสนะครับที่ใช้สำหรับ ตัวชุดกรองน้ำ ระบบ อาร์ โอ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นไซส์ขนาดกว้างสิบสองนิ้วสูงห้าสิบสองนิ้วนะครับ ใส่สารกรองได้ถังละเจ็ดสิบห้าลิตรนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะให้ชมบรรยากาศ ในการประกอบ เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สำเร็จรูปนะครับ ปั๊ม High Pressure ใช้ปั๊มของ ยี่ห้อ ซี เอ็น พี นะครับ ปั๊มน้ำดิบด้วยนะครับ จะเป็นขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลวัตต์นะครับ ส่วนปั๊ม น้ำดิบก็จะเป็นขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ รอดูนะครับ ก็หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็ จะไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ที่โรงผลิตน้ำดื่ม จังหวัด นครสวรรค์หนึ่งโรง แล้วก็ จังหวัด อุตรดิตถ์หนึ่งโรงนะครับ แล้วก็ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็มีของบ้านท่านผู้พันนะครับ อยู่จังหวัดลพบุรีหนึ่งเครื่อง รุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็น อาร์ โอ สิบสอง คิว นะครับ ต้องขึ้นงานทั้งหมดสี่เครื่องนะครับ อันนี้เราก็ประกอบทีละสองเครื่องก่อนนะครับ ใช้เวลาประกอบก็ประมาณสองวันเสร็จนะครับ ช่วงนี้ใครมีออเดอร์ก็ต้องนัดคิวนะครับ นัดคิวล่วงหน้านะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะครับ สินค้านะครับผลิตจาก บริษัทคนไทยนะครับ แล้วก็ประกอบเองนะครับ ไม่ใช่เครื่องนำเข้านะครับ คัดสรรนะครับเครื่องนะครับมาอย่างดีนะครับ โทรมาสอบถามราคาได้นะครับ ก็ราคา ไม่ได้แพงมากนะครับ รุ่นนี้น่าจะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อรองราคากันได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่คอย อุดหนุนสินค้าหจก.ไทยวอเตอร์สโตร์ตลอดมานะครับ แล้วก็ มีงานทุกเดือนนะครับ มีงานเกือบทุกวันนะครับ ก็ งานเยอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจไทยวอเตอร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ